ท่อนมันพัน81ที่ปลูกกัน นิยมปลูกกัน พัน81ที่ปลูกลงดินก็เนี่ย ตัด ปลูกลงดิน พัน81ก็นิยมปลูกกันมาก พัน81ปลูกแล้วใช้ แหล่งน้ำใกล้ๆเนี้ยดึงน้ำขึ้นมา น้ำขึ้นมา หยดไปตาม ต้นมันที่ชำลงไปนะ ชำลงไปนะถ้าลึกก็10 เซนนะ เซน30 เซน ลงไปข้างล่าง10 เซน ยกล่องขึ้นมา เพื่ออากาศมันถ่ายเทนะ รากก็จะติดง่ายนะ อากาศถ่ายเท มันพัน81ก็ลักษณะก็ต้นจะ เห็น สีนวลๆอย่างนี้ สี ขาวๆนวลๆหน่อย ถ้าเป็นพันธุ์ห้วยบง พันธุ์ห้วยบง ก็ ลำต้นก็จะเป็นออกเขียว เขียวนะห้วยบง อันนี้81มันสับปะหลัง พัน81ช่วงนี้ก็จะปลูกกันเยอะแล้วล่ะลงดินกันเยอะแล้ว นี่ก็ไป ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะเนี่ย มีลงดินนะ การปลูกก็จะ มันจะมีต้น ท่อนล่างก็จะอยู่ท่อนล่างนะ มันแถวถ้าต้นปลายก็ อยู่ท่อน ปลายไป กลางล่าง แล้วมัน อ้อยมันโตก็ มันจะโตเท่ากันเนาะ มันไม่สลับกัน ไม่สลับแล้วก็ ไม่แย่งอากาศกันนะ ถ้าสลับ ต้นปลายก็อยู่ปลายเนี่ยต้น จะแย่งอากาศกันแล้วก็ไม่โตเสมอ นี่มัน ใช้น้ำแหล่งน้ำ ใกล้ๆเนี่ย ใช้ดึงขึ้นมาแล้วก็ ปล่อยน้ำไปตาม ต้นนะ ก็เริ่มปลูกกัน เยอะแล้วล่ะ แถวนี้ถิ่นแถบนี้ก็81เนาะ นิยม ก็ห้วยบงก็มีอยู่บ้างบางสวนนะ ห้วยบง81ใน81